ชายเสียดายที่ทิ้งคุณไปทำตามนี้ วิธีที่หนึ่ง หยุดไล่ล่าเขาก่อน เมื่อใดก็ตามที่คุณหยุดตามเขา เมื่อคุณหยุด เป็นธรรมชาติครับ ผู้ชายก็จะหยุด แล้วก็สงสัยว่า เอ๊ะทำไมเธอไม่ตามฉันแล้วทำไมเธอไม่สนใจฉันแล้ว ผู้ชายบางคนถึงขนาดว่า เฮ้ย สงสัยโทรกลับมาคุย แชทกลับมาคุยด้วยซ้ำแต่ถ้าเกิดอยากให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย เสียดายจังที่ทิ้งคุณไป ต้องมาสู่ข้อที่สองครับ ก็คือการออกสื่อสร้างตัวตนโลกโซเชียล ยุคนี้คุณอาจจะใช้ TikTok ก็ได้นะครับ ในการสร้างตัวตน บางคลิปก็อาจจะแบบดังตุ้มตามไปเลย พอคุณออกสื่อเรื่อยๆ คุณก็จะสวยขึ้นเองอะเออฉันอยากจะแต่งตัวออกสื่อแล้ว ฉันอยากจะซื้อเสื้อผ้า ฉันอยากจะแต่งหน้าทำผม คุณก็จะดูดีมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ผู้ชายที่ทิ้งคุณไปเขาก็จะเห็นว่าเฮ้ยเสียดายจังทิ้งคนนี้ไปดูดีขึ้นจัง พอคนออกสื่อครับจะดูมีเสน่ห์ แล้วผู้ชายคนอื่นๆก็จะมองคุณมากขึ้น คนเก่าที่ทิ้งคุณไปก็จะเสียดายคุณ อย่าลืมนำสองวิธีนี้ไปใช้